ดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม PB กันในด่านปืนพกนั่นเอง ใครซื้อแล้วมั่ง
โอ้
ออกมาตายเลย
หมอบอกว่าอาการไฟไหม้ของคุณ ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเราจะสลับกันเล่นนะครับโนลงมาหน่อย
คนที่คุณคิดจะฆ่าเขา
กล้องลงมาหน่อย ถือกล้องให้ตรงกับโทรทัศน์
เขาช่วยคุณไว้
นี่พี่ดิ ไปดูกันว่าเราเล่น <laughs> ไม่ค่อยเก่งนะครับ
จะช่วยกันอยู่ทำไม
ยิงได้เลยครับหนึ่งตัวครับอย่าเพิ่งนะ
ทำไมไม่ฆ่าเราตั้งแต่
ไปดูกันเลย
พี่ทำอะไรศักดิ์ชัย พี่ใช้อาคมบรรเทา
โอ้ตายนะครับ
เพื่อยืดเวลาความตายให้เขา เขาจะมีชีวิตอยู่อีก1 เดือน
เปลี่ยนมีดไหม
เราคิวไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ
ผมดีใจนะที่พี่อยู่ และยังใช้อาคมรักษาศักดิ์ชัย แล้วทำไมพี่ถึงเปลี่ยนใจ
เพื่อนแย่งครับโอ้โหไม่ชอบเล่นเท่าไหร่
จนเพื่อนไอ้นี่ไปเลยแย่งแล้ว
เพราะในห้องนี้
ขออภัยนะครับกล้องสั่นเพราะเราจะเปลี่ยนกันเล่นนะ
เดี๋ยวจะ คราวหน้าเดี๋ยวเราจะเล่นเกมมีดประชาชน นะครับ
มันก็เป็นการตายไม่ครบยังไง
เนาะ เกมมีดประชาชน
Headshot ด้วยครับ headshot
หัวแตก
หัวแตกนะ
ปืนนี้มันนิ่งนะครับไม่ดีด
ต้องทนอยู่ความทรมานที่
ไม่โกงไม่เกลียน
ใช่ ยังไงอีกไม่นานเขาก็ต้องตายอยู่ดี
รีโมทด้วย
ช่วงเวลาสั้นๆที่เหลืออยู่ พี่อยากให้โอกาสเขาได้มีเวลาแก้ตัว
ดีดเสียงกันนะครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนึงแล้วกัน
ฝากไปบอกเขาด้วยนะ
ยิง
ว่าช่วง
ฟันโอ้โหเราจะใช้มีดสอยแต่เราสอยมีด
ไม่
ดีเพื่อชดใช้
ได้
เกียร์นะผมชอบเล่นเกียร์
ความผิด และให้ประโยชน์แก่คนอื่น มันก็จะเป็นเวลาที่มีค่ามากกว่าเวลาตลอดชีวิตของเขาทั้งชีวิต
เกียร์มีด
เราเจอมันเราเจอมันเราเจอมัน
นอ ผมเล่นพกนี้ไม่ค่อยถนัดผมเล่นด่านนี้ไม่ค่อยถนัดนะ
อุ้ย Burning Power
ด่านแบบไม่มีเป้านะแต่ถ้าเป็นมีดแบบไม่มีเป้าผมถนัดมากเลยด้วย
เราขอโทษด้วยนะครับที่เราบอกว่าเราจะลงคลิปทุกวันเสาร์แต่เราไม่ได้ลงเพราะเราไม่มีคลิปอะไรจะลงนะครับ
โอ้
แต่ยิงไม่ได้นะครับ
ถ้ามีลูกโม่กล้องนี่ผมส่องยิงไง
ลูกโม่กล้องมันไม่เป็น เราเจอแล้ว
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทย
ตกนะครับ
ปากสะอาด
วันนี้ผมตั้งใจจะมาขอแหวนคืนจากคุณ
อยู่ไหนวะมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โห หาไม่เจอนะครับ
รู้สึก รู้สึกว่ามีชีวิต รู้สึกรักตัวเอง รู้สึก proud รู้สึกใหม่ รู้สึกเป็นตัวเอง
โอ้โห
ใช้ชีวิตให้รู้สึกดี
มาแล้วนี่ครับเซเว่นจริง
บักนะครับบักจริง
ภาพมัน ถูกตั้ง
เราอยากใช้มีดต่อยนะครับ เราจะทำได้เปล่า
เอาโทรศัพท์กูมา
จะลงคลิป โดนได้แล้วครับขอเสียงด้วยนะครับ โอ้ยได้3ตัวครับได้ 3 ตัว
ถ้ามีเสียงรบกวนหน่อยก็ขออภัยนะครับ
ขอเสียงอภัยด้วยนะครับ
ขออภัยด้วยนะถ้ามีเสียงรบกวน
ขอเสียงอภัยจริงๆครับขอโทษด้วยนะ
เดี๋ยวไก่ป่ามันเหม็นอ่ะ
รสช็อกโกแลตเข้มเต็ม Zero Sugar Chocolate Flavor ฟินสะใจไม่มีน้ำตาล
โอ้ระเบิดสองลูกครับ